あのね、特別なプレゼントを用意したよ。喜んでくれたら嬉しいな。
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Poon Siemen อีกเช่นเคยกับในเกมโค้ดเกียร์การปฏิวัติของลูลูช Lost Story ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะฮะตอนนี้เราอยู่ในช่วงแคมเปญเนื้อเรื่องภาคคืนชีพในบทที่สามกันแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะมา สรุปแคมเปญว่า มันได้เพชรเท่าไหร่แล้วก็จะวิเคราะห์ตู้กาชาด้วย ถ้าตู้มันดีอาจจะสุ่มหาเพราะว่าตู้มันมีหุ่นแถมนะ โอเคเรามาดูก่อนว่าด่าน battle มีกี่ด่านด่าน battle น่ะจะมีทั้งหมดสิบด่านด่านละสองร้อยเพชร ตีทั้งหมดประมาณ สองพัน เพชรนะครับ ส่วน story phase เนี่ยก็น้อยตาม การแบ่งภาคนะ ก็เลยเหลือแค่เจ็ด phase phase ละห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ เพชรก็รวมทั้งสิ้นประมาณสามร้อยห้าสิบอันนี้ยังไม่ได้รวมใน login bonus นะ login bonus เนี่ยถ้าเรา login ครบ ก็จะมีส่วนอีก หนึ่งพันห้าร้อย แต่นะเราจะไม่นับแล้วกันเออ หลังจากที่เราเล่นภารกิจแคมเปญกับเนื้อเรื่องเสร็จแล้วนะก็จะมี อ่าส่วนของภารกิจแคมเปญเนาะเดี๋ยวเรามาดูก่อนก็คือเราเล่นด่าน battle ครบอะไรครบหมดแล้วอ่ะมันจะมีภารกิจแคมเปญจำกัดเวลาใช่ไหม ก็จะได้จี้สี่ดาวอ่ะเดี๋ยวผม รับให้ดูนะครับ แล้วก็มีส่วนของ quest ถาวร quest ถาวรคราวนี้ไม่มีหุ่นแจกฮะผมคิดว่าตัว ที่หลายคนไฮเนี่ยน่าจะเป็นหุ่นแจกอะนะแต่สุดท้ายก็ไม่แจกเว้ยเพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องอ่า ถนอมเพชรไว้หน่อยเผื่อในอนาคตเนี่ยอาจจะมีตู้ limit แทรกมาอีก อาจจะเป็นตู้ มาริโอ ที่มาพร้อมกับหุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็มาริโออาจจะมาตอนเดือนห้าไปเลยเดือนห้าปีหน้าแบบมาตอนครบรอบเกมไงอะไรอย่างเงี้ยแบบ surprise motherfucker อะไรแบบเนี้ย โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา ไปสุ่มตู้แล้วก็ก่อนจะสุ่มตู้เนี่ยเดี๋ยวไปวิเคราะห์ก่อนดีกว่าไป เอาละฮะเรามาวิเคราะห์ตู้กาชาของแคมเปญในเรื่องพักคืนชีพในบทที่สามกันนะครับซึ่งตู้ในครั้งนี้เนี่ยเป็น double pick up หรือก็คือ มีสี่ดาวทั้งสองตัวอยู่ในตู้เดียวกัน แถมมีหุ่นแถม ซึ่ง Double Pick Up เนี่ยก็ไม่จำเป็นว่าสี่ดาวทั้งคู่มีหุ่นแถมนะ ขอแค่เป็นสี่ดาวทั้งคู่ที่โผล่มามีบทบาทในเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ย หรือบางอีเวนท์ที่เป็น limit ก็เป็น Double Pick Up ได้เหมือนกัน ถ้าสองคนนั้นเนี่ยอยู่ในตู้เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยว่ากันไปนะครับ โอเค เรามาดูกันดีกว่า มาเรามาพูดถึงเจเรเมียกัน เจเรเมียไร่ส้มสี่ดาว look type นะฮะ อยู่ในกลุ่มสหพันธรัฐหรือสหประชาชาตินะครับ เป็น look type เป็นตัวป้องกัน ตัวป้องกันเนี่ย หลักๆคือขวางเส้นทาง อ่า ก็คือมีหน้าที่บล็อกศัตรูได้อะไรอย่างเงี้ย บล็อกศัตรู ซึ่งส่วนใหญ่แล้วตัวบล็อกณปัจจุบันเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับโดนศัตรู stun ปุ๊บ และศัตรูมันก็เดินทะลุได้ใช่ป่ะ แต่ว่าตัวเจเรเมียเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน โอเค โดยรวมคือดีมาก คือมันมีเรื่องเลือดเกินหนึ่งหมื่นก็ถือว่าโอเคแหละ มี defense เกินหนึ่งพันก็ถือว่าใช้ได้ครับ แต่ประเด็นที่เป็นจุดใหญ่เลยน่าจะเป็นค่าคอร์ส เพราะค่าคอร์สเนี่ยสูงเอาเรื่องอยู่ ส่วนหน้าที่หลักๆของตัวเจเรเมียก็คือเป็นตัวที่แบบอ่าโจมตีประชิดเป็นหลักนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเอาไประเบิดทิ้งเล่นใน Satellite Seed ก็ไม่ว่ากันนะ แต่กว่าจะตีตายก็คงอีกนานน่ะ ปกติแล้วตัวที่ไว้ขับ Satellite Seed เนี่ยก็คงจะใช้ตัวน้อยๆอย่างเจเรเมียมาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน โอเค แล้วผมก็พูดไปเรื่อยแหละ มา skill ที่หนึ่ง ลงมามีผลทันทีทุกๆสิบห้าวิในระในระยะเวลาสิบห้าวิ ก็จะทำการ buff ให้ตัวเองได้รับความเสียหายน้อยลง ศูนย์จุดเจ็ด เท่า อ่า ก็คือ ก็คือทำให้ความเสียหายที่ตัวเองได้รับเนี่ย น้อยกว่าเดิม ศูนย์จุดเจ็ด เท่าก็โอเคนะ แล้วก็มี อ่า สร้างโล่ฟ้าตามค่าแหม เอช พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออ้างอิงจากหลอดเลือดของเราอะที่ว่ายาวเท่าไหร่อะ อย่างเช่นของเจเรเมียมัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ใช่ป่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมตีประมาณ หนึ่งหมื่น แล้วกันนะ ก็คือจะได้โล่ฟ้ามี เอช พี หนึ่งหมื่น อ่ะ อันนี้คือสมมุติเฉยๆนะ ก็ถือว่าจะทำให้ตัวเจเรเมียมันถึกขึ้น ถ้าไม่ได้โดน damage ที่มันแรงเวอร์อะไรขนาดนั้น แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นใน challenge เนี่ย หรือว่าใน extra โหดๆมันจะไหวไหม เพราะว่าโล่ฟ้าแค่หนึ่งหมื่นก็อาจจะเอาไม่อยู่ เพราะว่า damage บางตัวตีทีทะลุก็มี โอเค ต่อมาเนี่ยคือ อ่าทำการ buff ให้พันธมิตรที่สังกัดกลุ่มสหพันธรัฐเนี่ย อ่า ก็คือสามารถล้างผล debuff จาก skill อีกฝ่ายได้ ก็คือเอาง่ายๆ สมมุติว่าศัตรู สา skill จำพวก stun ช็อตแดงอะไรแบบเนี้ย ถ้ามีเจเรเมียอยู่ ไอคนที่อยู่ในสังกัดสหพันธรัฐทุกคนเนี่ย จะไม่ได้รับผลกระทบจาก debuff เลยเว้ย อันนี้ถือว่าดีนะ เพราะว่ามันไม่ได้บอกว่าอยู่ในระยะ เออ ก็ถือว่าโอเคเลย โอเคนะ เพราะว่า อ่า ถ้าทีม ถ้าเน้นทีมสหพันธรัฐเป็นหลักก็ถือว่าใช้ได้นะ ซึ่งณปัจจุบันยังตั้งทีมยากอยู่ เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นตัวตามเนื้อเรื่อง แล้วก็มีตัว limit ปรับปลายนะ เออ ต่อมา skill ที่สอง ในระหว่าง battle คือตัวของเจเรเมียเนี่ย จะทำการ อ่า เดี๋ยวอ่านก่อน มันเยอะจังวะ ก็คือการผล skill เหมือนกัน อ่ะ การผล skill จากอีกฝ่ายได้ แล้วก็ เพิ่มหลอดเลือดให้ตัวเองยาวขึ้นอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่มีลูรุชอยู่ในทีม ก็จะทำให้ไอ้พวก จำกัดการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยไร้ผล จำกัดการเคลื่อนไหวต่างๆไร้ผลคืออะไร ก็อย่างเช่นพวก stun พวกอะไรพวกเนี้ย เออ หรือพวกที่ทำให้มันขยับไม่ได้ช้าลงอะไรเงี้ย มันจะไม่ได้ผล อ่า อันนี้ถือว่าโอเคอยู่ใช้ได้เลย สรุปง่ายๆคือตัวเจเรเมียเนี่ย ถ้าเป็นตัวนักบินตัวเองนะ จะเป็นตัวที่จำพวก support อะ sub tank อ่ะ ก็คือตัวเองอ่ะถึก แล้วก็มีเรื่องของ คลาย debuff ให้ อ่ะ คลาย debuff ต่างๆที่มัน แต่ว่าไอ้คลาย debuff ให้เนี่ย คือพันธมิตรของคนนั้นน่ะ จะต้องเป็นสหพันธรัฐนะ ไม่ก็สหประชาชาติอะไรแบบเนี้ย เออ ซึ่งกลุ่มเนี้ยมันตัวละครสามดาวมันไม่ค่อยมีอ่ะ หรือมีวะ อ๋อมีตัวอีเวนต์ใช่ไหม มันก็อาจจะ สี่ดาว เรียกได้ว่าเป็นทีมสายคนรวยพอสมควรอยู่นะ เพราะว่าตัวละครส่วนใหญ่มันเป็นสี่ดาวเนาะ มันไม่ใช่ทีมภาคีแบบเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ไม่เป็นไรเข้าใจได้ เพราะเพราะว่าเนื้อเนื้อเรื่องหลักๆหลังๆมันเป็นสหพันธรัฐนะนะ โอเคเรามาพูดถึงเซตเทอร์แลนด์รอยัลกัน เซตเทอร์แลนด์รอยัลเนี่ยถือว่าเป็นแซตที่โจมตีสูงที่สุดในเกมแล้วมั้ง ย้ำว่า จำพวกเซตเทอร์แลนด์นะ เออ ก็คือมีพลังโจมตีสามร้อยยี่สิบ แล้วก็มี defense สามร้อยหกสิบ มีบล็อกบวกอีกสอง โอ้ก็โอเคนะ ใช้ได้ ค่า cost บวกสิบสี่เลยเหรอ ถ้าเกิดรวมเจเรเมียที่เป็นสิบหกก็เท่ากับสามสิบ ค่า cost สามสิบ เยอะเอาเรื่อง แต่ถ้าเกิดคุณมีซูซูกุวันเกิดกับเซซี่วันเกิดเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยไปเลยเรื่อง cost เนี่ย โอเค เดี๋ยวเอามาพูดถึง เซตเทอร์แลนด์รอยัลทำอะไรได้บ้าง การโจมตีปกติทำการโจมตีสองเป้าหมายในระยะสีแดงนะครับ แล้วก็มี อ่า ถ้าไม่ตายนะครับ ถ้าไม่ตายเนี่ยคือ skill Nightmare Flame นะ เงื่อนไขแรกคือจำเป็นต้องจ่ายค่า เอช พี สามพัน ในการใช้งานครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อมาเนี่ยคือจะทำการกวาดศัตรูห้าเป้าหมายในระยะสีเหลืองด้วยพลังโจมตีแปดเท่าครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่อมาเป็นแจก damage ตายตัวอีก หนึ่งหมื่นแปดพัน ครับ แล้วทุกแล้วก็มีเอฟเฟกต์สุดท้ายคือทุกๆครั้งที่มีการใช้ skill Nightmare Flame ครบสามครั้งเนี่ย ก็จะอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถใช้ skill Nightmare skill Nightmare Flame ได้ เป็นเวลา ห้า วินาที อันนี้จะคล้ายๆกับ God Rebellion ที่ว่าพอเราใช้ครบประมาณ ห้า ครั้ง หรือว่า สาม ครั้งเนี่ยแหละ แล้วก็จะเป็น อ่า ใช้ skill ไม่ได้ เป็นใบ้ชั่วคราวอะไรแบบเนี้ย ก็ถือว่ามันก็มีผลได้ผลเสียนะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องทักษะหุ่นหรือ option เสริมกันมา อ่า ทักษะหุ่นหรือ option เสริมแรกนะ ก็คือ อ่า ลงมามีผลทันที แล้วก็ทุกๆห้าวินาทีในระยะเวลาห้าวินะ อ่า damage ที่น้อยกว่า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือเท่ากับอ่ะนะ ที่ตอนได้รับเนี่ยจะถือว่าเป็นโมฆะ อ๋อ ก็คือมันเป็น skill หนึ่งมันชื่อ Blade Luminous มันเป็นโล่ โล่โมฆะแหละ เอาง่ายๆคือถ้า damage ไม่ถึงสอง สอง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะ มันจะกลายเป็นศูนย์ ก็โอเคนะ ใช้ได้อยู่ ส่วน skill ที่สองเนี่ยคือ ไอ้ทุกๆครั้งที่เราอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถพร้อมใช้งาน skill Nightmare Flame ได้เนี่ย ระยะเวลามันจะสั้นลงเรื่อยๆ ทุกครั้งที่มี ทุกครั้งที่มันเกิดสถานะเนี่ย เอาง่ายๆคือยิ่งใช้ถ้าไม่ตายบ่อยเนี่ย ไอ้ระยะเวลาที่ ระยะเวลาที่เป็นใบอ่ะ มันจะน้อยลง แต่ว่ามันต้องใช้ถ้าไม่ตายครบทุกๆสามครั้ง อ่า อารมณ์ประมาณนั้น คล้ายๆกับ God Rebellion อ่ะ ยิ่งใช้บ่อยอ่ะ มันจะยิ่งน้อยลงเรื่อยๆ แต่ต้องใช้บ่อยๆอ่ะนะ ใช้บ่อยในระดับหนึ่งเลยอ่ะ แต่ถ้าพูดถึงอาเนียนะครับ อาเนียที่เป็นควีนสีดาว อาเนียไล่ส้มนะ อยู่ในกลุ่มสหพันธรัฐเหมือนกัน แล้วก็มีเลือด แปดพัน มากก็ตัว damage มีเลือด แปดพัน ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะ defense ห้าร้อย ก็มาตรฐานมั้ง เออ มาตรฐาน มีค่า cost สิบสี่ ก็ถือว่ามันน้อยกว่าควีนปกตินะ หรือเปล่าวะ เพราะว่าตัวตัวเจเรเมียเป็นลูกไทยแต่ใช้ทั้งสิบหก เออ แต่ไว้ก่อนแล้วกัน โอเค ตัวเจเรเมียเนี่ยเก่งระยะไกลครับ มีพลังโจมตีถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้เรามาดู skill ที่หนึ่งก่อน <coughs> skill ที่หนึ่งนะฮะ คือทุกๆสิบวินาทีในระยะเวลา สิบ วินาทีนะครับ จะทำการ buff ให้ตัวอาเนียเนี่ย หมายถึงตัวอาเนียไล่ส้มนะ สามารถเก็บเกจ skill Nightmare Flame ได้อีกหนึ่ง gauge ก็คือสามารถเก็บเกจได้ประมาณสองเกจนั่นแหละ เออ แล้วก็ทำการคลายหมอกดำที่คุมศัตรูไว้ทั้งหมดในสนามนะครับ เอาเอาง่ายๆคือพอลงมาปุ๊บคลายหมอกเลย แล้วก็ทุกครั้งที่ครบสิบวิก็คลายหมอกอีกรอบ อ่ะ อันนี้คือเอฟเฟกต์แรก แล้วก็จะมีคลายหมอกดำที่คุมคลายศัตรูที่คุมหมอกดำไว้อยู่เนี่ย ในระยะโจมตีปกติเป็นเวลา เก้า วินาที อันนี้จะคล้ายๆกับ skill ของ option เสริมของหุ่นแอชไอซีออทิเกียที่ว่าถ้ามันอยู่ในระยะของการโจมตีของอาเนียไล่ส้มอ่ะ ไอหุ่นตัวนั้นอ่ะ ต่อให้มี stealth มันก็จะโดนคลายทันที อ่า เอาง่ายๆคือ skill หนึ่งของอาเนียมันมีคลายตอนลงมาใช่ไหม แล้วก็คลายตอนที่ครบเวลา แต่อันเนี้ยมีคลายทุกครั้งที่อยู่ในระยะ อ่า เอาง่ายๆ มีสองคลาย งงไหม มีคลายตอนลงมา แล้วแล้วก็คลายตอนครบเวลา เออ แล้วก็มีคลายเป็นระยะเวลา เก้า วินาที ถ้าอยู่ในระยะ ประมาณนั้นแหละ ก็ดีนะ ถือว่าหาคนมาทดแทนแอดได้อะไรเงี้ย เออ ทีนี้เรามาดู skill ที่สอง skill ที่สองเนี่ยมีผลในระหว่าง battle นะครับ จะทำการ buff ให้ตัวอาเนียไล่ส้มเนี่ยโจมตีเพิ่มขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดค่า cost ลดค่าใช้จ่าย อ่า ลดค่า cost ตอนที่หันทิศเนี่ย อาจจะจ่ายน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือปกติอาจจะจ่ายประมาณครึ่งหนึ่งในตอนลงมาใช่ไหม อ่ะ สมมุติว่า สิบสี่ อ่ะ ผมตีว่า สามสิบ ก่อน สามสิบ ตอนลงมา เวลาหันที่ สิบห้า แต่อันเนี้ยมันลดอีก ห้าสิบ ก็อาจจะเหลือแค่ เจ็ด หรือ แปด อ่ะ ประมาณนี้ ในกรณีที่มีเจเรเมียด้วยเนี่ย คือตัวของตัวของอาเนียเนี่ย ก็จะไม่ได้รับผล skill หรือผล debuff ของศัตรูด้วยเหมือนกัน อ่า อันนี้คล้ายๆกับเจเรเมีย เป็นตัว damage ที่ค่อนข้างครบเครื่องเอาไว้ลง arena ได้นะ เออ ก็คือ arena ในณปัจจุบันเนี่ย มันจะมีเสาที่ว่ามี debuff ลดแต้มอยู่ มี debuff อ่า รับ รับ damage สะท้อนอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เล่นยากขึ้น ตัวเนี่ยอาจจะเอาไว้เล่น arena ก็ได้ เออ ถ้าเราวิเคราะห์ดีๆนะ เล่น arena ได้ เล่นเนื้อเรื่องได้ เล่น challenge โหดๆ อาจจะได้มั้ง เออ เดี๋ยวต้องลองดูหุ่นก่อนนะ ต่อมาตัวหุ่น Mordred Build Up นะ Mordred Build Up เนี่ย ก็มีพลังโจมตี สามร้อยห้าสิบ ถือว่าสูงจากเดิมหน่อย เพราะจากเดิมเนี่ยมีพลังโจมตีประมาณ สองร้อยแปดสิบ อ่า ถ้าเป็นมอเดเมดอปของ ซี ทู ก็ สามร้อย แต่ตัวเนี้ยคือ สามร้อยห้าสิบ มีดิฟ สามร้อยเก้าสิบ แสดงว่าโล่หนาขึ้น เออ ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็เป็นตัวบินได้ด้วย ค่าคอสสิบห้า อ่า ตัวเนี้ยมัน สิบสี่ ใช่ป่ะ ก็ประมาณ ยี่สิบเก้า โอ้โห ยี่สิบเก้า เลยนะ แล้วก็มี อ่ะ การโจมตีปกติทำการยิงศัตรูที่อยู่ในระยะสีเป้าหมายสีแดงนะครับ หยุดที่อยู่ในระยะโจมตีสีแดง อ่ะ เห็นไหม โจมตีสีเป้าหมายเลยนะ ก็ถือว่าเยอะอยู่ ณ ปัจจุบันถือว่าเยอะนะ ยังไม่เจอตัวที่ยิงห้ายิงแปดหรือว่ามีแล้ววะ แต่ส่วนใหญ่เป็นตัว limit เออ ส่วนใหญ่เป็นตัว limit อ่ะ เรามาดู skill ในแม่เฟรมแล้วกัน ระเบิดฮารอน อ่า ระเบิดฮารอนใช่ไหม คือลงมาปุ๊บ จะอยู่ในสถานะที่สามารถใช้ทำให้ตายได้ทันที ก็คือสามารถใช้ทำให้ตายได้ทุกครั้งในตอนที่ลงมา เออ แต่พอใช้ไปแล้วเนี่ย หลังจากนั้นจะต้องเก็บเกจ skill ในแม่เฟรมตามระยะเวลา ซึ่งไอ้มันจะชาร์จขึ้นเองทีละนิด การโจมตีปกติไม่สามารถชาร์จขึ้นมาได้ ยกเว้นจะใช้การชาร์จจาก skill อ่า แต่ option เสริมน่าจะได้นะ option เสริมของ เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงกัน อ่ะ โอเค เอฟเฟกต์ต่อมาเนี่ยคือทำการกวาดศัตรูแปดเป้าหมาย แปดเป้าหมายในระยะนะ แล้วก็ด้วยพลังโจมตี แปดเท่านะครับ มี fix damage ให้อีก อ่า damage ตายตัว สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ส่วน option เสริมหรือว่า skill อ่า ทักษะหุ่นนั่นแหละ เป็นโล่เบดเบดเบดมิลูนาวเหมือนกัน <coughs> ลิ้นพัน เบดลูมินาวเหมือน เหมือนกับเจเรเมียเลย ก็คือถ้ามี damage น้อยกว่า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย ก็จะไร้ผล อ่า ก็เพราะว่ามันมี มันเป็นโล่เบลดลูมินาวอะเนาะ อ่ะ เรามาพูดถึง skill ที่ผมพูดค้างไว้แล้วกัน คือใน patch ครบรอบเกม สองจุดห้า ปีที่ผ่านมา มันจะมีเรื่องของ option เสริมเพิ่มมาในหุ่นมอเดลปกติ แล้วก็หุ่นเมดอปของ ซี ทู ซึ่ง option เสริมเนี่ย มันจะ buff ให้มอเดลกับเมดอปได้ โดยเพิ่มพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีชาร์จเกตให้ อ่า อันเนี้ยอาจจะช่วยให้ตัวมอเดลบิวอัพเล่นง่ายขึ้น เพราะว่ามีชื่อมอเดลด้วย อ่ะ เราถ้าถามว่าผมจะสุ่มไหมก็ต้องสุ่มแหละ แหม โอเค ก็สุ่มไปเลยแล้วกัน ผมไม่คาดหวังว่ามันจะได้นะ เอาจริงๆ เพราะว่าได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ช่างมัน เออ ต้องโหลดนานๆน่ะ ถ้าโหลดแป๊บเดียวหวังไม่ได้เลย แล้วที่ผ่านมาเนี่ยผมเกลือยับเลย ไม่เคยเจอม่วง ไม่เคยเจออะไรเลยเว้ย ทอง โอ้ เฮ้ คิง ฮะ
すでにチェックメイトだ。
คิง เดี๋ยวนะ คิง ตัวไหนวะ คิงมีหุ่น ใช่ในเซลล์เหรอ ไม่แน่ใจนะ แต่ดูก่อน แตกลุงไหม กูหวังแตกลุงมากเลยตัวควีน ไม่มีแตกลุงเลย โอ้โห
戦わずに解決するのなら。
อันนี้ ตันแล้ว มา เป็น
僕の意志なんだから。
เราลืมหมอนี่ได้ยังไงวะ หมอนี่เนี่ยทั้งตันหุ่นก็ซ้ำแล้ว แต่ก็ดีได้ชิกิโร่เพิ่ม เออ ผมจะได้เอามาให้ตัวขององค์จักรพรรดิลูรุสขับก็ได้เว้ย ตอนเนี้ยผมให้ทั้งลูรุสฮาโลวีน ลูรุสไอ้นางรำขับ โอ้ ครบเครื่อง ก็ถือว่าโอเค ก็ดีกว่าไม่พัฒนา พอรับได้ คือไอดีนี้เนี่ยก็จะให้ลูรุสขับใช่ไหม แต่ลุงเพิ่มได้ไหม ขอไหว้ล่ะ ไหนๆมันจะมีสีดาวหลุดมาแล้วอ่ะ ไม่มีเลย โอเค พอนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นในอีก ไอ้นี่ดีกว่า ในไลฟ์สดแล้วกัน งั้นขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย ไปละ